มาดูเรขาคณิตวิเคราะห์สักสองข้อนะเอาข้อเก้าก่อน กำหนดพาราโบลามีจุดโฟกัสระวังนะลูกนะโฟกัสนะไม่ใช่จุดยอดนะ อยู่ที่แปด หนึ่งนะครับเวลาเจอโจทย์ที่หนูรู้สึกว่าค่อนข้างยากนะครับพี่หนึ่งแนะนำว่าให้วาดรูปอย่าแค่สเก็ตรูปคือจริงจังเลยนะแกน x แกน y สเกลอะไรมาให้เป๊ะนะครับพี่ก็ mark ไว้ก่อนโฟกัสอยู่ที่แปด หนึ่ง x เท่ากับสิบนะตั้งเดย์แบบนี้เลยเป็น directrix นะครับเพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าโฟกัสอยู่ที่แปด หนึ่ง นะ directrix คือ x เท่ากับสิบมันจะบังคับให้จุดยอด นะจุดยอดเรานิยมแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว V นะครับย่อมาจากคำว่า vertex นะจุดยอดเนี่ยมันต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างโฟกัสกับ directrix อยู่แล้วแล้วมันต้องไซด์โค้งครับ นะไซด์โค้งหนี directrix ครอบ นะครอบโฟกัสเอาไว้นะครับก็เลยได้เป็นรูปอย่างที่พี่วาด ถ้าถามพิกัดของโฟกัสเอ้ยโทษถ้าถามพิกัดของจุดยอดไหวปะ ไหวกึ่งกลางระหว่าง x เท่ากับแปดกับ x เท่ากับสิบก็คือเก้าไง นะเก้า หนึ่งนะครับจุดยอดพิกัดเก้า หนึ่งเดี๋ยวกันนะมันเล็กไปนิดนึง อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก อ่า จุดยอดนะครับพิกัดเก้ากับหนึ่ง พอได้ไหม นะครับ ไซส์โค้งหรือเปิดบางคนเขาเรียกตะแคงซ้ายนะครับผมเขาบอกให้ พี หนึ่ง และ พี สอง เป็นจุดตัดของพาราโบลากับแกน y นะครับก่อนอื่นเราหาสมการพาราโบลาก่อน นะครับหนูอย่าลืมนะพาราโบลาจะครอบแกนกำลังหนึ่งเสมอนี่คือ keyword สำคัญกว่าสมการอีกนะครับงานนี้พาราโบลาครอบแกน x เพราะสมการจะเป็น y ลบ k กำลังสองเท่ากับ สี่ ซี x ลบ h จุดยอดรู้แล้วนะครับพิกัดเก้า หนึ่ง นะแทน h ด้วยเก้าแทน k ด้วยหนึ่ง ทันปะ ค่า c นะครับหนูจะดูเป็นจุดโฟกัสถึงจุดยอดก็ได้ นะเพราะ c มีสองความหมายหรือหนูจะดูจากจุดยอดถึง directrix ก็ได้ นะงานนี้พี่ดูจากจุดโฟกัสถึงจุดยอดค่า c เป็นหนึ่งไม่ถูกครับต้องบอก c เป็นลบหนึ่ง พี่พูดหลายครั้งนะครับ c ในเรื่องพาราโบลาเนี่ยมันต้องเป็นปริมาณเวกเตอร์ นะต้องคิดเหมือนเวกเตอร์เลยคือมีทั้งขนาดและทิศทาง นะมันครอบทางด้านลบ c ต้องติดลบ นะขนาดเป็นหนึ่งหน่วยแต่มันครอบทางด้านลบ พอได้ปะ ไปต่อครับหาจตก จุดตัดแกน y ก็ต้องให้ x เป็นศูนย์ นะก็ได้ว่า y ลบหนึ่งกำลังสองเท่ากับลบสี่คูณลบเก้านะ x เป็นศูนย์ไปแล้ว แปลว่า y ลบหนึ่งก็ต้องเท่ากับหกหรือไม่งั้น y ลบหนึ่งก็ต้องเท่ากับลบหก ได้ละ จุดตัดแกน y นะครับก็คือศูนย์ ลบห้ากับศูนย์ เจ็ดนี่ตรงนี้ ข้างล่างเนาะเตี้ยกว่าก็ศูนย์ ลบห้าตัวนี้ก็ศูนย์ เจ็ด ฐานปะอ่านโจทย์ต่อ ถ้า E เป็นวงรีที่ผ่านจุดแปดหนึ่งนะครับและมีโฟกัสอยู่ที่ พี หนึ่ง และ พี สอง ถามหาความยาวแกนเอกน้องครับไอจุด พี หนึ่ง พี สอง เป็นโฟกัสเนี่ยแปลว่ากึ่งกลางนะกึ่งกลางระหว่างโฟกัสก็ต้องเป็นจุดศูนย์กลางนะครับเพราะจุดศูนย์กลางหรือ center เนี่ยต้องอยู่ที่พิกัดอะไรครับกึ่งกลางระหว่าง ศูนย์ เจ็ด กับ ศูนย์ ลบห้า จับบวกกันหารสองก็คือจุดศูนย์ หนึ่งนั่นเองทันปะแล้วต้องผ่านจุดแปดหนึ่งบังเอิญจุดแปดหนึ่งกับจุดศูนย์หนึ่งเนี่ยมันอยู่ในเส้นตรงเดียวกันจะเรียกว่าอยู่สูงต่ำเท่ากันก็ได้นะครับด้วยหลักการที่กราฟวงรีเนี่ยเป็นกราฟที่มีแกนสมมาตรนะทั้งแกนเอกและแกนโทถือเป็นแกนสมมาตรหมดแปลว่าจุดแปดหนึ่งหนีไม่ได้ครับหนีไม่ออกหนีไม่ออกครับจุดแปดหนึ่งจะต้องกลายเป็นจุดปลายแกนโทโดยอัตโนมัตินี่แหละครับคือประเด็นถ้าใครฟังรู้เรื่องนะครับแปลว่าพื้นฐานวงรีหนูมาใช้ได้ครับพี่เป็นปลายแกนเอกไม่ได้เหรอไม่ได้แกนเอกกับโฟกัสต้องอยู่บนแกนเดียวกันเนี่ยวงรีหน้าตามันจะประมาณนี้ตุ๊ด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 นี่หน้าตามันจะประมาณสีเขียวๆอันนี้อือหือนะครับใช้มือวาดก็นึกภาพออกปะนะตรงนี้คือระยะ C cat C คือระยะจากจุดศูนย์กลางถึงจุดโฟกัส C เป็นหกนะครับอันนี้เป็นระยะทางครึ่งแกนโทจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดปลายแกนโท B boy จะเป็นแปดทันไหมครับเขาถามแกนเอกแกนเอกยาว สอง เอ หนูก็เริ่มเลยจาก C เท่ากับ square root A กำลังสองลบ B กำลังสองนะแทนค่าเข้าไปแปดกำลังสองได้หกสิบสี่นะ A กำลังสองได้หนึ่งร้อย A เดียวก็ได้สิบนะแกนเอกมันยาว สอง เอ เสมอนะแปลว่างานนี้แกนเอกก็ยาว ยี่สิบ หน่วยนั่นเองพอได้ไหมนะบอกเลยนะครับยากสุดของข้อนี้คือตรงนี้จุดแปดหนึ่งหนีไม่ออกนะเพราะดันสูงต่ำเท่ากับจุดศูนย์กลางของของวงรีมันต้องกลายเป็นจุดปลายแกนโทไปโดยปริยายนะครับผมส่วนสูตรนะ c เท่ากับ root a กำลังสองลบ b กำลังสองใครจำสูตรไม่ได้นี่แย่แล้วนะครับนี่สูตรเบสิกเลยการหาโฟกัสอ่ะลอกให้เรียบร้อยครับข้อที่เก้า